องค์กรของคนพิการหมายความว่า ผมลีหกพันมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ องค์กรของคนพิการนะครับ หมายถึงองค์กรที่จัดตั้งขึ้นเพื่อคนพิการแล้วก็ มีคณะกรรมการซึ่งเป็นคณะกรรมการบริหารงานในองค์กรนี้เองนะครับ จะมีตัวของคนพิการนะครับ มีอยู่จำนวนสองในสามนะครับ เช่นว่ายังไง สมมุติว่าคณะกรรมการทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่เก้าคน ก็จะมีไม่น้อยกว่าหกคน ซึ่งเป็นตัวคนพิการนั่นเองนะครับ จะเป็นคนพิการกลุ่มไหนยังไงไม่ว่ากันนะครับ หรือจะมีมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้ขัดด้วยกับข้อบังคับหรือว่าระเบียบใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดคณะกรรมการบริหารเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่าสองในสามจึงจะเรียกว่าเป็นองค์กรของคนพิการ แล้วแนวทางการดำเนินงานในข้อบังคับต่างๆ ก็ต้องเขียนไว้ว่าเป็นองค์กรของคนพิการด้วยนะครับ จึงจะเรียกว่าองค์กร ของคนพิการ ฝากกดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับ